สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ตามนี้นะครับผมอ่านไม่ออกนะฮะ โอเคเรามาเล่นเกมแบบคลายเครียดกันดีกว่านะครับผมเราเล่นเกมแบบเครียดๆมาเยอะแล้วนะฮะก็มาคลายเครียดกับเกมฮันสวินหน้าโง่นะครับผมหรือไม่รู้จักชื่อเกมนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับอย่าพูดพากกันเลยมาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม เอาเป็นเราจะเป็นโหมดนี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรวะนี่โหมดนี้นะครับโอเคกด enter ไปทีเนี้ย มันเป็นเกมแก้เครียดแบบเล่นแบบสบายๆนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผม โอเคแต่ตอนนี้เราต้องเลือกตัวนะครับผมเอา เราจะเริ่มเล่นใหม่กันเลยนะฮะเดี๋ยวหาตัวเวลหนึ่งก่อนนะครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับโอเค enter ไป ฉันคืออัศวินสุดร่ำหำใหญ่ มาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยโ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 อ้โหดนตรีมันซะเหลือเกินฮะ ใครเนี่ย อ้าวเฮ้อ อ้าวชิบหายแล้วตายหาไปแล้วนะครับผม มันคือใครวะน่ะ ใครโอ้ยอย่าเพิ่งมันตอนนี้นะฮะโอเคเล่นยังไงวะเนี่ย spacebar คือกระโดดโอเคโอเคเอแล้วซ้ายขวาตีตีตีโอเคประมาณนี้นะฮะ อ่านไม่ออกช่างหัวมันไปเลยดีกว่า ใครมาทำฮัสวินของเราเดี๋ยวลองตีเจาะมานะครับ มาเด็กครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการมันให้สิ้นซากทั้งหมดเลย นี่คือใครเนี่ยไอตัวจิ๋วเนี่ยพอมดเนี่ย ฮะมันจะจับพระราชาไปเหรอ ไม่นะพระราชา โอ้ no มันขโมยอะไรวะไปแล้วเมื่อกี้ มันคืออย่างวะ ไปจัดการมันซะไอ้หำมันขโมยไปแล้วโอเคครับพระราชาเดี๋ยวผมจะไปตอนนี้ผมหาศัตรูไม่เจอเฮ้ยนี่มันคืออะไรวะอ๋อชาวบ้านติดไฟด้วยโอ้โหเฮ้ยเราได้อาวุธนะครับผม นี่เอาไปกินเอาไปกินเจาะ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 นี่ดาบเดียวเที่ยวสวรรค์เอาชิบหายโดดไม่ขึ้น เอาไปพวกหำไอ้พวกหำน้อย เจ้าน่ะไม่มีทางจะมาสู้กันได้หรอกไปละ วิ่งดีครับอ๋อนี่คือยิงธนูไอ้ฮี รู้จักอาเชอร์เปล่านี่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  หลบไป พระราชาสั่งแล้วพระราชา เดี๋ยวจะไปขโมยมันขโมยเหรอใครขโมยเดี๋ยวเราจะไปเอาคืนนะครับผม ตายซะ ไป กันต่อนี่ครับเอ้ย ไม่นะนี่มันใครวะมันลักพาตัวไปน่าจะเป็นองค์หญิงนะครับผมเฮ้ยเจ้าบังอาจลักพาตัวองค์หญิงกันเหรอ องค์หญิงผมมาช่วยแล้ว รอแป๊บเอ้ยมาดิก็มาดิก็มาดิวืดอีกแล้วเหรอวืดเหรอวืดเหรอวืดเหรอเฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมามาดิต้องมา5ตัวถึงจะเอาพี่ลงไอ้หำ อย่าเพิ่งเก่งกับพี่ไอ้หำเอ้ยแค่บอลกูพังพอดีวันนี้ มาดิก็มาดิก็มาดิเออโดน ไอ้เจาะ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 เจ๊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 โอ้ยโดนชิบหายแล้ว ชุดเดียวเที่ยวสวรรค์ นี่ เข้ามาดิครับเข้ามาดิเข้ามาดิถ้าเก่งก็เข้ามาต้องมา5ตัวถึงจะเอาพี่ลงไอ้หำ เจ้ารู้จักพี่น้อยเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันโดนลุมมันโดนลุมมาโดเอ้ยใครบางอาจมาลุมอ่ะเพื่อนของฉัน บึ้ม อ๋อโอ้ยมันมี skill ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ อ๋อมันกดเดี๋ยว กดยังไงวะกดนี้แล้วบออ๋อเออโดน เพื่อนฉันว่าโอ้ย ไอ้เพื่อนเวนช่วยฉันหน่อยสิ จอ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  จอจอจอ โอ้ยโดนเจ็บ ฮ่าฮ่าเฮ้ยใครวะ อ้าวบายมีบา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 มีดาบคาตานะ32เหรียญอาหารเรียบร้อยเหรียญไม่ถึงนะครับผมอันนี้คือ12เหรียญเราสามารถซื้อยาได้เหรอเอาตีอ่ะอ๋อนี่ไงนะครับผม เราจะใช้ยาแต่ไม่น่าจะได้ใช้หรอก โอเคนะครับผมเราต้องเลือกด่านใช่ไหมนี่คือเลือกด่านโอเคไปนะครับ โอ้ยโอ้ยกำลังมันเลยกำลังมันขอแจมหน่อยครับขอแจมหน่อยต้องมา5ตัวถึงจะเอาพี่ลงก็มาดิ มาดิมาดิต่อให้5นะครับ มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิต้องมา5ตัวถึงจะเอาพี่ลงนะครับโอเคตายหากันให้หมดซะ ไม่รู้สักแล้วอะเคยยินไผ่เฮ้ยปั๊มหัวใจดิโอ้โหมันจูบด้วย <laughs> เฮ้ยอะไรมาวะ มาดิก็มาดิก็มาดิยกธงมาก็มาดิครับก็มาดิครับ เอ้ยนี่ขอขวานได้เปล่าขวานมันทำไมไม่ drop วะ มันทำไมไม่ drop วะอยากได้ขวานเสียเหลือเกิน ก็มาดิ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  นี่ ต้องเล่นแบบใส่อารมณ์ไว้ด้วย ใส่อารมณ์เอ้ยมันจะกระทืบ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 นี่นี่นี่ เอามันให้ตาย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  เอามันให้ตายโอ้ได้เงินเป็นถุงด้วยนะฮะผม เพื่อนฟื้นหรือยังเนี่ยยังไม่ฟื้นโอเคจูบกันไปนะฮะเดี๋ยวผมจะไปข้างหน้าแล้วกันนะครับผมไอ้เพื่อน โอ้โหอะไรนี่มันคือแกะนั่นนะมันคือบอสโอ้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 ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ยมันอะไรชนเหรอ ต้องมาห้าไอ้หำต้องเอารถถังมานี่มันก็รถถังนี่หว่าจะเอาอะไรอีกละ เฮ้ยมันเปิดแล้วนี่นี่นี่โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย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 กระโดดไม่ได้อะโด เฮ้ยอย่าลุมดิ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 เฮ้ยไปถอยหลังได้ด้วยเฮ้ย ขี้โกงนี่หว่ามาดิ ขี้โกงนี่หว่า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 เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มาดิก็มาดิก็มาดิครับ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 นายจริงอย่าขับดิ อยู่กับที่สวย สวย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 อ๋อโดนระเบิด มันแตกหรือยังเนี่ย โอเคครับผมท่านผู้ชมเราก็ทำการทำลายรถแล้ว โอ้โห มาอีกเป็นกองทัพซะเลยก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเสียงคีย์บอร์ดเข้าปะเนี่ย น่าจะเข้าไปแหละนะฮะ เสียงคีย์บอร์ดเล่นมันไปหน่อยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาดิก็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 มาดิครับ ก็มาดิครับมีกี่ตัวก็เข้ามาเถอะครับเฮ้ยไม่ตีได้ปะวะ อ๋อตีได้ด้วย ไว้เด็กเอาไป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 เด็กเฮ้ย โดนโอ้ย